สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำง่ายอร่อยด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกับเมนูดีๆแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีสูตรชาน้ำผึ้งมะนาวมาแจกค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแบบสุดๆ รสชาติคงที่แล้วก็ต้นทุนไม่สูงมากด้วยค่ะ เหมาะสำหรับการทำขายมาก เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนวิธีทำกันเลยค่ะ
เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ น้ำชาแดง หกสิบมิลลิลิตร ถ้าใครมีน้ำชาเบสที่ต้มเอาไว้แล้ว สามารถหยิบมาใช้ได้เลยค่ะ หกสิบมิลลิลิตร ถ้าใครไม่ได้ต้มไว้เดี๋ยวมีวิธีชงแบบถุงกรองให้ดูค่ะ สอง ไซรัปมะนาวน้ำผึ้งเต็งหนึ่ง สี่สิบห้ามิลลิลิตร สาม น้ำเปล่า หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตักชาแดง สอง ช้อนโต๊ะใส่ลงไปในถุงกรองนะคะ แล้วก็นำน้ำร้อนมาค่ะ เทน้ำร้อนลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร เพื่อสกัดน้ำชาออกมา เทน้ำชากลับไปมาประมาณ สามถึงสี่ รอบค่ะ การทำแบบนี้จะทำให้ชามีรสเข้มแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ ถ้าใครมีน้ำชาเบสที่ต้มเอาไว้แล้วหยิบมาใช้ได้เลย หกสิบมิลลิลิตร สำหรับวิธีต้มชาเก็บไว้ใช้อยู่ที่ อี พี หนึ่งเจ็ดสอง เราสามารถดูย้อนหลังได้เลยค่ะ แบ่งน้ำชามา หกสิบมิลลิลิตร เพื่อใช้ชงต่อไปค่ะ แล้วนำน้ำเปล่ามานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร เรานำน้ำเปล่าธรรมดานะคะ อุณหภูมิธรรมดาไม่ต้องใช้น้ำร้อนก็ได้ค่ะ เทไซรัปลงไปเลย สี่สิบห้ามิลลิลิตร เราไม่ต้องเติมน้ำเชื่อมเพิ่มแล้วนะคะ เราสามารถปรับเพิ่มลดความหวานได้ที่ปริมาณของไซรัปเลยค่ะ หลังจากนั้นนำน้ำชาแดงที่เราสกัดเอาไว้ได้นะคะ หกสิบมิลลิลิตร เทลงไปผสมเลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ได้ชามะนาวน้ำผึ้งแบบง่ายๆ รสชาติคงที่ แล้วก็ต้นทุนน้อยด้วยนะคะ ให้เราเทชาที่เราชงได้ลงในแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ สำหรับส่วนผสมต้นทุนราคาขายพี่เจเอาวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ กดสามเหลี่ยมดูได้เลยค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลย หากใครสนใจสั่งซื้อหนังสือสูตรชงเครื่องดื่ม ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด อิ่มเอม ขอบคุณค่ะ